ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โล
test test
มาแล้ว
อันนี้ก็เป็นงานที่สามนะครับวันนะฮะ
เหมือน เหมือนวันนี้เราวิ่งงานสามงานนะฮะ
ครับ แม่
เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงก่อน
เพลง
เอ้าเรามาอีเวนต์เราต้องร้องเพลงเปิดไง วันนี้เราเราร้องกันไปทั้งหมดห้าเพลงแล้วนะฮะ
ห้าเพลงแล้วครับ
มีเพลงอะไรที่เรายังเหลือนะในคลังเรา อ้อนไม่เก่ง
ครับ เพื่อนที่จริงใจนะฮะ
เหรียญทอดเนี่ยมันสนุกเกิน มันสนุกเกินอีเวนต์ไปหน่อยครับ
แม่นี่คือบูธอะไรนะครับ
เออ งงเลยนะ
อ๋อ <laughs> อะไรฮะ ไม่ได้เขินม่วง
อ้าวนี่เราก็เป็นคนพูดตรงๆเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่ได้เช้าทุกคนเหนื่อยไหมเนี่ยแบบว่าใครที่แบบรับ
มีมีคำถาม ไหนไหนมีใครมาตั้งแต่เช้า โกหกโกหกไม่เห็น โกหก ไม่เชื่อไม่เชื่อ ถ้าถ้าเกิดโกหกตกนรกนะ
เห็นผมเห็นเฮ้ยผมเห็น เห็นไหมนะ
ถามคัดกรองนะ คัดกรองจริงไหม ไม่จริง ได้ อันนี้ก็ปิดผนึกมาดีนะฮะ
อืม อันนี้เราคิดมาแล้วเพราะว่า มีแบบ
เขียนผิดด้วย
ไม่เอาดีกว่า แบบ
อ่ามามาอ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อนค่อยตอบนะฮะ ถามพี่หยิ่น
อืม
ระหว่างหัวใจกับหัวใจให้อะไรกับพี่วออ่า ให้ช้อยส์ผมมาสองข้อ ครับ อันนี้ อืม นะฮะ
ฮะ
ให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วให้อยู่แล้ว ไม่ผมผมแบบอยากสนิทกับใครผมใจแลกใจอยู่แล้วไง แล้วตอนนี้แบบสบายใจละให้อยู่แล้วให้อยู่แล้ว นะครับ
ครับ ฮะ เอาก็ให้ให้เขาให้ไปแล้วแล้วเราให้คืนทำไมเราก็ ใช่ไหม
วันนี้ปัดตกหมดนะฮะ ปัดตกหมดนะฮะกลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอเคโอเค
กลับมาก่อน พี่คนนู้นเขายืนอยู่ตรงนี้มาสามวันอ่ะยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะเพื่อมาเจอเรา
ว่า คนไหน
เขา คนเนี้ย ไม่เอาอะไรนะฮะมาฮะ กลับมากลับมาอ่านก่อนอ่านก่อน
โอเค
โอเค
ติด ติดเรียนติดทำงานเหนื่อยมากไม่ได้มาหาเลยคิดถึงที่สุดในโลกวันนี้กลับมาแล้วนะ Happy Valentine นะ บีม
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ลายมือสวยมากอะ จริงๆลายมือแบบ
ไหนไหนไหน
แบบสวยมากจริงๆครับ จริงๆแบบ ตั้งใจทำงานนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ทุกคนเลยแหละทุกคนเลยไม่ใช่คนเดียว
คือวันนี้มี
ตั้ง
มีทำงานไหมเนี่ย ฮะ โดดเรียนมา
หมายถึงว่าลางาน พ่อแม่ภูมิใจนะฮะ ดีแล้วดีแล้วเราต้องทำตาม passion ตัวเองไง ใช่ไหมมันเป็นแบบทำตามความฝัน นี่ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะขอสแกนหน่อยครับ
ขอสแกนหน่อยครับ
แปลว่าอะไรมันเป็นเทรนด์เหรอ ฮะจริงเหรอ ทำไมอ่ะสแกนแล้วทำไม
คืออะไร
เดี๋ยวผมเอา คิว อาร์ code ให้ฮะ
โอ้ยขอสแกนได้นี่ไง เด็กสแกนอะ social detox ครับ
ทำไมเด็กสแกนแล้วทำไม
แบบแบบเป็นท่าเต้นอะไรเงี้ย อะไรนะครับ อ๋อ
อะไรวะ
ขอสแกนหน่อยนะฮะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ยังเอาอยู่นะฮะ หรือว่าทุกคนตบมือให้
เอาอยู่เอา อยู่
Good good boy good boy
อะไรนะครับบุญบุญแล้วครับนี่ช่วย support หมูยอคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอ moment อีกหนึ่งร้อยคลิปเพื่อเป็นการ support ค่ะ
อ่าพ่อแม่ภูมิใจ ปึ้งอันนี้สวยมาก
วิ
วินี่มีลูกเล่น
เขาเรียกว่าอะไรนะ pop-up
สมัยก่อนถ้าเกิดทำไปงานน่าจะได้สิบ อะไรเงี้ย
นี่
Give you a hug โอเคคิดถึงรายการหยินหยางแล้วบอกครับมาก
<laughs>
โอ้ขำแห้งเกิน ขำแห้งไปเปล่า
คิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนกันแบบว่าที่แบบ รายการที่เราแบบ ยาวนานมากนะ
ทำมาสี่สิบกว่า อี พี แล้ว
ใช่
ถึงไหม อ่ะโอ้ย
อืม
นี่ ให้ผมกลับบ้านนอนแล้ว
ครับ
Y W X U เหรอ
ไป
Y W X U หนึ่ง อี พี ถ้วน
เฮ้ยลง jingle มาทำไม
คุยกันตั้งดี
โอ้ยมาเลย
ทำหนึ่ง อี พี ถ้วนพอฮะ
ครับ
ไม่ให้มันเป็นตำนานต่อไป
เนี่ย ชอบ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  เอ้ยนี่คือคือคือหลักการมันคือยังไงครับแบบมานั่งจดทะเบียน เหรอ
ผมคิดว่าน่าจะโคกับรัฐบาลนะใช่ไหมมันมีความแบบเขตมีความอะไรเกิดขึ้น
อ่า ว้าวดีมากเลยครับ
ดีดีดี
คือขั้นตอนมันเป็นยังไงนะขั้นตอนก็คือแบบ เดินมาลงทะเบียน ตรวจเอกสาร
คือคุณพูดเหมือนกินพิซซ่า แบบลอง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 
แล้วเวทีนี้คือยังไงคือเป็นแค่แบบพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
โอ้
โอเค
ใครจัดมาให้ที่นี่เนี่ย
อืม
ฮะเซ็นทรัลเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่โดนยุงกัดข้างนอกกันนะเนาะ
อ่ะมัมมี่รักหยินนะ หยินรักมัมมี่ยังวันนี้
ครับนะครับคุณพี่ ครับผม กลับแล้วครับ ภูมิใจพ่อแม่ภูมิใจนะฮะ อ่ะพี่โมขอสแกนหน่อย
มันเต้นไงมันยังคือยังไงเออนี่คือแบบ
ไม่มัน มันคือมันมันคือท่าเต้นอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
อ่ะช้าไม่ทำละช้า
ใช่ ได้ไว้อยู่ไว้อยู่ <laughs> วันนี้แบบล่องลอยมาก อ่าประมาณนี้โดดดนตรีแนวประมาณนี้ครับ
ไหวไหวไหว โอ้โห
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เทรนด์ TikTok ดังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เขาแบบว่า
ที่มีท่าเต้นเป็น pattern เริ่มเงียบๆแล้วเริ่มเริ่มฟรีสไตล์เกิดขึ้น
อ่า ครับ ใช่
ครับ อาจจะไม่ใช่แค่พวกเราหรอกผมรู้สึกว่าพี่ๆเองก็มีมวลนะ
อ่า
มวลแบบง่วงๆอ่ะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหม เอางี้เอางี้มีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไหว
เออผมเชื่ออยู่ ฮะ เชื่อเชื่อ ไม่แบบรักผู้ชายสองคนแล้วจะเอาอะไรไปแบบแบบว่า ใช่ไหม จบได้ดีจบได้ดี
ฮะ ครับ อยากมีนี่ก็ต้องวันนี้ต้องต้องไปตามหาแล้วนะ อ๋อ ครับ อะไรนะฮะ
ไม่วันนี้สมองวันนี้หัวไม่แล่นจริงว่ะ
มีอยู่ มีอยู่
หัวไม่แล่นแล้วนะฮะ อ่าไม่แล่นก็หยิบคำถาม
อ่าได้ได้ได้
มันก็ต้องมีอันที่มันจี๊ดๆบ้างแหละ ปึ้ง
รักนะจ๊ะ ดอกกุหลาบ สุดท้าย ฉันก็พ่ายแพ้ พายด้วยนะสุดท้ายฉันฉันก็พายแพ้
เขาเขาเขียน
เป็นเป็นแบบเออ
เมโลดี้ให้หรือเปล่า
สุดท้ายฉันก็พายแพ้ แพ้ให้ใจ
เพลง
ที่รักเธอมากขนาดนี้ เสิร์ฟ moment ให้เมียคนนี้ได้สิจ๊ะ
เนี่ยเป็นเลย คือเมียปุ๊บเราก็กรี๊ดกันเลย คือพี่พี่สามารถแชร์สามีร่วมกันได้นะ หรืออะไรฮะ
คือคุณเป็นทีมเมียแต่ให้ผมไปเสิร์ฟ moment ก็คือโดยการ กับ
เป็น
เอ๊ะยังไงนะ
เป็นเป็นรสนิยมที่เราแบ่งปันเหมือนกันอะ
อ๋อเสิร์ฟให้ทีมเมีย ก็คือยังไง
ก็คือเมียเยอะว่าง่าย ง่ายง่าย
อ๋อ
อะไรนะ
อันนี้คือเสิร์ฟไหมไอแบบอันนี้ไม่ใช่เสิร์ฟทีมเมียใช่ไหม
หรือว่าเราเช็คหน่อยไหมว่าใครเป็นสาววายเช็คอาการเช็คอาการ
อ่าเจอกันเจอกันเจอกัน
ตรวจ ตรวจตรวจ อ่าชัดเจนเลยชัดเจนละ
เจน
อันนี้ชัดละอันนี้คุณป่วยเป็นสาววายระยะสุดท้ายละ
ครับ
มีหลายระยะนะสาววาย
เนี่ยอ๋อ
เช็คเช็คอาการเช็คเป็นหมอเลยนะฮะ
อืม
อันนี้ พี่มี plan จะทำ live session พี่คงไม่ชอบอะไรวะผมหรอก X พี่ชอบหนูที่สุดเลยไหมคะ
อืม อ๋อคุณนี่เอง <laughs> อ่ะรับเรื่องแล้วผมว่าผมว่าเขารับเรื่องแล้ว คุณคุณเขารับเรื่องแล้ว
ก็หมายถึงว่าถ้าจะทำก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาทำหรอ รอ
เดี๋ยวออกให้
โอ้โหเว้ย ตัวเจ๊ ทรงซอที่จริงใจนะฮะ ไอ้คนละหนึ่งคำถามเราถ่ายรูปกันไหม
อ่ะได้ได้ได้
ได้
ชุบ
<laughs> เอ็น แบบ ไม่ไหวแล้วนะฮะ
เห็นหยิ่นชอบบ่นว่าเหงากินข้าวคนเดียวทำไมไม่ชวนพี่วอกินข้าวด้วย หรือกลัวหมูยอแซวอุ๊ย
ไม่บ้านคนละฟากไปหน่อย เลยคนละฟากเลย
อืม
น่าจะประมาณสองชั่วโมงอ่ะเหมือนกรุงเทพพัทยา ระยะทางนะรวมรถติดรวมอะไร
อ่าครับ
ใช่ อะไรนะ
หืม
วันนี้เลย
อะไรนะ อยากครับ
ไม่คือจะกินกับใครมันก็มีความสุขกว่าทั้งนั้นแหละใช่ไหมกินคนเดียวมันก็เงาเงาไม่ผมกินกับคุณก็มีความสุข
ครับ ใช่ครับ
มามามาคำถามแบบสุดท้ายดีกว่า ปึ้งนะฮะ แหมเมื่อกี้ผมดีใจแล้วนะเจอคำถามนี้เข้าไปเป็นประโยคที่รู้สึกว่า
ครับ
เขาจริงใจกับเรา
อืม
ช่วง
ตกใจ ตื่นเลยอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศไม่ดีฝุ่นเยอะ ดูดีดูดี
ครับ อืม
หยิ่นดูแลสุขภาพด้วยนะ
อ่า
ดูดี ไม่อยากให้เป็นอะไรเลยโอ้ยเขาเป็นห่วงเรานะฮะ นอกจากเป็นของพี่วอ จบ เขียนตั้งเยอะ เขียนตั้งเยอะเลย เป็นห่วงเป็นห่วง
เออน่วง ทีมทีมเมียเสิร์ฟ moment ให้ดูหน่อย
เสิร์ฟกันเองให้เขาดู
ทีมเมียเดี๋ยวก่อนเสิร์ฟ moment ให้ดูหน่อย
ใจกว้างเหมือนกัน ใจกว้างดีเหมือนกัน มามามาถ่ายรูป
ได้รู้ครับได้รู้
กันดีกว่าฮะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ติดมือถือมาเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางโลกนะ
ได้นะแต่อย่าอย่าทำพังแล้วกันครับ ยังไงเรา อ่าถ่ายให้หน่อยครับ โอ้ยยิ้มเยอะนะฮะ โอ้ยไปนั่งจดทะเบียนนายทะเบียนโอเค ยิ้มยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มบอกให้ยิ้ม
บางเหรอ ทำไงเดียว ไอ้ถ้างั้นเดี๋ยวไปรอด้านข้างแล้วถ่ายกัน
เออเอาเลยเอา อ่านั่งปึ้ง
มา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  เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟทีมนี้ คือก็
มันยังได้อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยฟินว่ะ มันมันสามารถอุทานเหรอวะ เฮ้มาเฮ้ ซ้ายครับซ้ายซ้าย เฮ้ ข้างบนนะฮะข้างบนครับเยี่ยม โอเค bye bye นะครับทุกคน
บ๊ายบายนะครับ
bye bye ครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ กินข้าวกินข้าวกลับดีๆดึกแล้วฮะ
บ๊ายบายครับ
Happy Valentine ครับ
Happy Valentine ครับ
สมหวังนะครับสมหวังสาธุครับสาธุ bye bye นะ bye bye ครับเฮ้ยเราต้องเอาไมค์คืนเขาใช่ไหม อะไร
ศิลปินเป็นมิตรค่ะ ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไปกับตัวก่อนกระเป๋าค่อยมาเอาปะ